การร่างรัฐธรรมนูญต่อไปครับ ก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ผมก็อยากเป็นเรื่องของกลไกการทำงานประสานงาน รวมสามฝ่าย ของ สภาปฏิรูปการขับเคลื่อนประเทศกับคณะรัฐมนตรีและก็ของสนช ซึ่ง ก็อยากจะเรียนให้ท่าน อลงกรณ์ได้กรุณาพูด
ตามที่ท่านประธานได้กรุณากำหนด เป้าหมายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เป็นปีแห่งการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศสอดคล้องกับแนวทางนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี ดังนั้นเนี่ยจึงได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประสานงานการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ในขณะเดียวกันท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแต่งตั้งคณะ กรรมการขึ้นมาสองชุดด้วยกัน เพื่อที่จะทำให้การปฏิรูปประเทศเกิดขึ้นโดยเร็วเป็นรูปธรรม สมประโยชน์ต่อการ ปฏิรูปประเทศ ในทุกภาคส่วนนะครับ ใน สิบเอ็ด ด้านของการปฏิรูป นั่นก็คือการตั้งคณะกรรมการประสานงานรวมสามฝ่ายประกอบไปด้วยคณะรัฐมนตรี สภานิติบัญญัติแห่งชาติและสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะครับ โดยที่ได้มีการประชุมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นการ ขับเคลื่อนที่เน้นการประสานงานทั้งก่อนและหลัง